สวัสดีครับ VTK Hooray นะครับ วันนี้มาพิเศษหน่อยคือ มีเนื้อหาเกี่ยวกับ SMS ที่ดูดเงินจากโทรศัพท์เติมเงินนะครับ
Wow.
ที่มาก็คือ SMS ในโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของพี่ชายผม แล้วก็แม่ได้มาบอกว่าช่วยดูให้หน่อยว่าทำไมพี่ชายเติมเงินบ่อยเหลือเกิน สองวัน สองร้อย สองวัน สองร้อย แล้วก็เฮ้ยพอเบ็ดเสร็จแล้วผมมากดดู เดือนสิงหาล่อไป สองพัน แล้วนะครับ
Wow.
อ่ะเดี๋ยวลองมาดู นี่นะครับ อันนี้ของวันนี้นะครับ หนึ่งร้อย พฤหัสที่แล้ว หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่ง สองร้อย ดูวันที่นะ สิบแปด สองร้อย สิบหก สองร้อย สิบสี่ สองร้อย สิบสอง สองร้อย สิบ สองร้อย อ่ะ อ่ะ สั้นๆเลยก็คือเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เครื่องคิดเลขกดไป สองร้อย อ่ะ กดไป สองพัน นะครับ เดือนสิงหา ลองดูเดือนกรกฎาคมโดนไปอีก สองพัน เนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันเติมเงินเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนี้ ผมโทรไปเช็คที่ True นะครับ ซึ่งก็ได้ความว่ามันเป็น SMS ที่ส่งเข้ามา อ่ะ ผมก็ดู ผมก็ดูในโทรศัพท์พี่ผมไม่มี SMS เลย ไม่มี SMS ผมก็ดู เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่ามันมีหมายเลขอย่างนี้อย่างนี้ อ่า ก็ให้ไปค้นหาดูว่ามันมี SMS ของเราที่ถูกบล็อกเอาไว้หรือเปล่านะครับ ก็ผมก็เลยดูตรงช่องนี้สแปมนะข้อความที่ถูกบล็อก ปรากฏว่าเฮ้ยมันมีจริงๆด้วย มันมีจริงๆด้วย เนี่ยเบอร์นี้แหละเบอร์นี้แหละ เนี่ย สี่หกสี่หนึ่งสามศูนย์สอง ไม่ว่าเราจะเติมเงินเข้าไปนะ มันก็จะส่งคลิปมาให้ แล้วก็จะดูดเงินออก ดูดเงินออก เคยได้ยินแต่ใน อ่ะ เดี๋ยวเล่าต่อ เคยได้ยินแต่ในรายการวิทยุของอาจารย์วีระธีรพัฒน์ที่ผมก็ฟังบ่อยคนโทรเข้ามาถาม อาจารย์เติมเงินเข้าไปในโทรศัพท์มือถือเงินหาย เติมไปเงินหาย ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง อันนี้คือกรณีของพี่ชายเลยนะครับ ผมแค่จะบอกว่าถึงแม้ว่าข้อความ ที่ SMS โฆษณาที่มันส่งมาเนี่ยจะถูกบล็อกลงไปแล้ว แต่มันยังดูดเงินเราได้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมแก้โดยการโทรไปแจ้งที่ call center ให้เขาทำการบล็อก ไม่ใช่บล็อกเบอร์นี้เบอร์เดียว ก็คือ call center ก็จะบล็อก ทุกอย่างที่เป็น SMS ที่จะส่งมาให้กับเราที่มันจะดูดเงินเรา ก็ฝากเอาไว้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็น ความรู้ จะได้ไม่ต้องถูกดูดเงิน อาจจะรู้กันแล้วด้วยนะครับ แต่ก็ช่วยกันย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดกับตัวเองก็เลยอยากจะมาบอกกัน ขอบคุณครับ